ของเราเนี่ยนะฮะผักและผลไม้รวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดอยู่ในซองเดียว ตัวแรกที่เราใส่มาคือ ไซโลโอลิโอซาคาไรด์ใส่มา สี่พัน มิลลิกรัม ผมดูในท้องตลาดบ้านเราเลยนะ ไฟเบอร์เนี่ยมีไซโลมาแทบทุกตัว แต่ไม่มีบริษัทใดใส่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมเลย เอวานายใส่มา สี่พัน มิลลิกรัม จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรามันเป็นโปรไบโอติก อาหารของโปรไบโอติกคือผักที่เขาเรียกว่าพรีไบโอติกนะครับ ตัวนี้เป็นพรีไบโอติก เขาจะเป็นอาหารไปให้โปรไบโอติกจุลินทรีย์ในลำไส้เรานั้น ได้กินเป็นอาหารแล้วเจริญเติบโตแล้วแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วเขาจะดูแลลำไส้เราได้สะอาด เมื่อเขาดูแลลำไส้เราสะอาด เราก็ดูดซึมอาหารได้เต็มที่ กินอะไรเข้าไปก็ดูดซึมได้หมดร่างกายเราก็แข็งแรงไง ลำไส้เล็กเรายาวเท่าไหร่ครับ เจ็ดเมตร แล้วมันก็เป็นไง มันตรงๆไหมหรือว่ามันหยักหยักหยัก อ่ามันหยักแล้วในหลืบมันน่ะ เห็นไหม เวลาเรากินเข้าไป กินผักเข้าไป ผักจะต้องไปดูดซับออกใช่ไหม แต่มันมีซอกของมันน่ะ ที่มันไม่สามารถดูดออกไปได้ ต้องใช้จุลินทรีย์นะครับ เป็นตัวเข้าไปเซาะในหลืบนั่นน่ะ จุลินทรีย์นี่แหละ โปรไบโอติกนี่แหละจะเป็นตัวไปเซาะเอาตรงนั้นน่ะ ไปขุดขุดขุดออกมา พอขุดออกมาเสร็จแล้ว ตัวไซเลียมฮัสเนี่ยเป็นตัวดูดออกมา เขาจะไปดูดซับ ตัวโปรไบโอติกที่เขาเขี่ยตะกันต่างๆในลำไส้ออกมานะครับ ตัวนี้จะไปดูดซับแล้วก็ลูดมันออกมา ทำให้ลำไส้เราสะอาดขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะ มันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ตัวไซเลียมฮัสนี่นะนะครับ แล้วก็ดูแลตับอ่อน ทำให้ตับอ่อนนั้นทำงานได้ดีขึ้น ตับอ่อนทำงานดีขึ้น ผลิตอะไรครับ อินซูลินออกมา อินซูลินทำหน้าที่อะไรครับ พาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดไปใช้เป็นพลังงาน ปัญหาของคนป่วยเบาหวานคือ ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปเป็นพลังงานได้ ถูกต้องไหม น้ำตาลมีประโยชน์นะครับ แต่มันมีเยอะเกินไป พอมันเยอะเกินไปมันเลือดเลยหนืด ก็เลยมีน้ำตาลในเลือดเยอะก็เลยเป็นเบาหวาน ร่างกายจะใช้อินซูลินนะครับ เป็นตัวที่นำพา และก็เอาน้ำตาลในเลือดไปใช้ ดังนั้นน้ำตาลเราจะดีขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ตัวไซเลียมฮัสนี่เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องทำให้ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้น ใส่สมุนไพรไทย ตีพลาก็มา ตีพลาเนี่ยเป็นตัวที่ปรับธาตุในลำไส้ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นตัวปรับธาตุ คนที่ท้องผูกเมื่อกินตีพลาระบบขับถ่ายดีขึ้น คนที่ท้องเสียบ่อยเมื่อกินตีพลาระบบขับถ่ายจะเป็นปกติ คือการปรับธาตุในร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้เกิดความสมดุล แล้วก็ใส่ผงเมลอนนะอันนี้แหละที่ทำให้เราหอมและอร่อยนะฮะ เหมือนแคนตาลูปสดๆเลยนะครับ เมลอนเป็นผงเนี่ยนะครับ ผ่านกระบวนการ freeze dry นะครับ แล้วก็บดนะครับ ให้มีผงกีวีอีกใส่เข้ามา นะครับดูแลในเรื่องของผิวพรรณต้านอนุมูลอิสระเมื่อกี้บอกว่าร่างกายต้องการกำจัดอนุมูลอิสระใช่ไหมสารพวกนี้เป็นสาร ที่ไปล้างอนุมูลอิสระคือไปเติมเต็มอนุมูลอิสระที่มันเป็นเดี่ยวๆอ่ะให้มันเป็นคู่ซะมันก็จะไม่ไปทำลายคนอื่นนะครับทุกตัวที่ใส่เข้ามาในเอเวอริชไฟเบอร์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเลย นะครับมันก็เลยจะทำให้หนึ่งนะครับเลือดเราสะอาดด้วยอนุมูลอิสระมีที่ไหนบ้างมีที่มีอยู่ทั่ว ทั่วร่างกายเราอะนะครับในเลือดในตับในไตในน้ำเหลืองมีหมดอ่ะนั่นหมายความว่าเอเวอริชไฟเบอร์ล้างได้ทุกส่วนของร่างกายเลยและระบบลำไส้ด้วยแอปเปิลนะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ ผิวพรรณแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับอ่าแล้วก็ใส่ rosehip นี่ตัวนี้ดังมากนะครับเป็นตัวที่มีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็ส่งเสริมคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับสารสกัดจากส้มก็ยังใส่เข้ามานะครับส้มเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญพลังงานมากขึ้นจึงมีผลทำให้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะเมื่อร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแล้วดึงเอาไขมันมาใช้มากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ไขมันที่มันสะสมในร่างกายเรามันจะค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงทับทิมนะครับเป็นตัวที่ช่วยชะลอเม็ดสีนะครับแล้วก็ acerola cherry นะเป็นวิตามินซีสูงอยู่แล้ววิตามินซีช่วยในเรื่องของการส่งเสริมคอลลาเจนในร่างกาย นะครับคอลลาเจนไม่ใช่เฉพาะผิวหนังไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าโอ้มีคอลลาเจนแล้วผิวพรรณจะสวยอย่างเดียวนะคอลลาเจนมันอยู่เมื่อคอลลาเจนผนังหลอดเลือดมีเยอะหลอดเลือดมันจะนิ่มครับเมื่อเกิดแรงดันมากๆมันขยายได้หุบได้มันจะไม่แตก ดังนั้นคนที่สมัยเด็กๆเห็นไหมคุณหมอบอกให้กินกินวิตามินซีเพื่อป้องกันเลือดออกตามไรฟันใช่ไหมนั่นคือเส้นเลือดมันกรอบแล้วมันแตกเลือดมันไหลเมื่อเรากินวิตามินซีเข้าไปไงครับหลอดเลือดมันยืดหยุ่นได้ มันก็เลยไม่แตกป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ตัวชาเขียวเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติอยู่แล้วและก็เร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายให้ร่างกายเนี่ยไปดึงเอาไขมันที่มันสะสมมาใช้เป็นพลังงานนะครับจากนั้นมันจะค่อยๆลดลงห่วงยางจะค่อยๆหายไปอ่าแล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ที่ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบภายในนะครับร่างกายเรามีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาว่านหางจระเข้จะช่วยในการต้านการอักเสบโดยเฉพาะแผลในลำไส้จะไปช่วยสมานแผลดังนั้นกินเอริชไฟเบอร์เนี่ยมีส่วนช่วยนะครับทำให้แผลในกระเพาะอาหารของเรานั้นถูกสมานได้ดีขึ้นนะครับได้ดีขึ้นนะนะครับแล้วก็ sea buckthorn นะใส่มาด้วยนะนะครับหลายท่านบอกเอ้า มี sea buckthorn ด้วยเหรอมีไปอ่านดูดีๆนะฮะนะเพราะตอนนี้ sea buckthorn มีบางบริษัทนี่โหโฆษณากันน่าดูนะครับ sea buckthorn วิตามินซีสูงแล้วก็ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตานั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ยังใส่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นสาร โอ พี ซี นะครับซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแล้วก็เปลือกสน นะครับสาร โอ พี ซี จะมีอยู่ในเปลือกสนและเมล็ดองุ่น นะครับสองตัวนี้ทำหน้าที่ในการจัดการอนุมูลอิสระดีที่สุดในโลกดีกว่าวิตามินซีถึงยี่สิบเท่าดีกว่าวิตามินอีถึงห้าสิบเท่าเขาทำหน้าที่ในการยื่นโมเลกุลเล็กๆไปให้ตัวไอ อนุมูลอิสระเพื่อไม่ให้ไปทำลายเซลล์และสารตัวนี้ ตัวไฟเบอร์นะครับช่วยดูแลในเรื่องจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรา ให้แข็งแรงจัดการกับเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้ของเราเขาจะช่วยทำความสะอาดแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่เลยกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของมะเร็งลำไส้เอเวอริชไฟเบอร์ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจด้วยนะเพราะมีวิตามินซีสูงนะครับวิตามินซีมีอยู่หลายตัวนะครับช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีนะครับยังไม่พอนะครับยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับที่เป็นสมุนไพรแบบตีผลาเนี่ยก็เป็นตัวที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะนะครับแล้วก็ องุ่นแล้วก็เปลือกสนแบบนี้นะครับทุกคนต้องกินแล้วที่สำคัญต้องกินทุกวันเพราะอะไร เรากินอาหารทุกวันไหมเรารับสารพิษเข้าไปทุกวันไหม ทุกวันเราต้องเอามันออกทุกวันไหม ระบบขับถ่ายต้องถ่ายทุกวันไหม ต้องถ่ายทุกวันถ้าให้ดีที่สุดคือให้กินก่อนนอนตีห้าหรือหกโมงเขาจะทำงานแล้วเราจะเข้าห้องน้ำนะครับนับไปแปดชั่วโมงนะนะครับและกินได้ทุกวันเพราะนี่คือสารสกัดคุณภาพสูงนะครับไม่ใช่ไฟเบอร์สมัยก่อนที่เคยเจอไหมเมื่อก่อนใส่แล้วก็คนคนให้มันเป็นวุ้นก่อนค่อยกินอ่ะอ่ามันจะเฟื่อนเฟื่อนอู้ทรมานไปอืดผอมกินแล้วไปบีบ อ่าลำไส้ของเราอ่ะทำให้ลำไส้บวมสมัยก่อนนะจึงบอกว่าห้ามกินไฟเบอร์ทุกวันเพราะมันมีตัวที่ไปบีบลำไส้อ่ะนะครับแต่ของเราเป็นสารสกัดมันเป็นผักอ่ะ มันเป็นผักผลไม้อ่ะเรากินผักผลไม้อยู่แล้วทุกวันถูกต้องไหมเพียงแต่เรากินในรูปแบบของ nutraceutical คือโมเลกุลมันเล็กแล้วที่สำคัญ ในซองเดียวมีตั้งยี่สิบสองอย่างแค่เราคิดเล่นๆเลยนะคิดอย่างละบาท ที่ใส่มาในซองเนี่ยคิดอย่างละหนึ่งบาทคิดว่าเราเอาเงินหนึ่งบาทไปหาซื้อทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างมาในซองเนี่ยได้ไหม ไม่มีทางเลยนะ